สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเรื่องอยู่นะครับผมมิสเตอร์บูมครับ
ผมมิสโอครับ
วันนี้นะฮะพวกเราสองคนอยู่แถวปากน้ำสมุทรปราการนะครับผมอยู่ที่โครงการนครทองโคโลนีจากนครทอง House and Real Estate นะครับผม
คุณผู้ชมโครงการนี้เป็นโครงการที่หยิบจับเป็นเจ้าของง่ายนะคุณผู้ชมเพราะราคาไม่ได้สูงมาก
ครับ
ซึ่งรูปแบบเขาทำออกมาจะเป็นทั้งแบบทาวน์โฮมและบ้านแฝด เขาทำออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเราสองคนพาคุณผู้ชมไปดูครับ
ไปกันเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมโครงการที่เราจะไปดูกันในวันนี้เป็นหมู่บ้านจัดสรรในทำเลแถวปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการนะครับโครงการนี้ก็คือนครทองโคโลนีจากนครทอง House and Real Estate ครับโครงการนี้มีที่ตั้งอยู่ในซอยแพรกษาซอย 3 นะครับแต่จะอยู่เข้าไปในซอยลึกหน่อยประมาณ 1.4 กิโลเมตรนะครับโดยทำเลของโครงการจะตั้งอยู่ใกล้ๆกับสำนักงานของเทศบาลเมืองปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการนะครับสามารถเข้าออกได้จากทางถนนแพรกษาก็ได้นะครับหรือจากทางถนนเทพารักษ์ก็ได้ รูปแบบของโครงการนครทองโคโลนีจะเป็นหมู่บ้านจัดสรรบนเนื้อที่ดินขนาดประมาณ 30 ไร่นะครับภายในโครงการจะมีบ้านแบบที่เป็นทาวน์โฮมแล้วก็แบบที่เป็นบ้านแฝดมีขนาดต่างๆกันนะครับตัวทาวน์โฮมเนี่ยจะมี 2 แบบคือแบบหน้ากว้าง 6 เมตรที่ดิน 22.5 ตารางวาแล้วก็แบบหน้ากว้าง 7 เมตรที่ดิน 26.7 ตารางวานะครับส่วนบ้านแฝดก็จะมีอีก 2 แบบเหมือนกันก็คือแบบหน้ากว้าง 7 เมตรที่ดิน 37.5 ตารางวาแล้วก็แบบหน้ากว้าง 9 เมตรที่ดิน 41.7 ตารางวานะครับรวมทั้งโครงการเนี่ยมีจำนวนยูนิตทั้งหมด 240 ยูนิตนะครับโดยโครงการนี้ทำออกมาเน้นเรื่องของแพ็กเกจราคาและก็พื้นที่เป็นหลักซึ่งทำบ้านออกมาขายในราคาช่วง 2-4 ล้านบาทนะครับให้ได้บ้านที่มีที่ดินอยู่ในช่วง 20 กว่าถึง 40 กว่าตารางวา ซึ่งภายในโครงการจะจัดออกมาเป็นแบบไหนนะครับเราจะไปดูรายละเอียดโครงการกันครับ
คุณผู้ชมตอนนี้เรายืนอยู่ในโครงการแล้วนะครับคุณผู้ชม
ถูกต้อง
ที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยจะเป็นป้อมรปภ
ซึ่งดูน่ารักมาก
ซึ่ง โคโลนี่ไงบูม
ๆใช่
ซึ่งระบบ Security ของที่เนี่ยตั้งแต่ด้านหน้าเนี่ยจะมี CCTV คอยตรวจจับคนเข้าออกอยู่
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีไม้กระดกคอยกั้นรถเข้าออกนะครับถ้าเกิดว่าเป็น
ก็จะเป็นระบบคีย์การ์ดนะฮะ
ใช่ถ้าเป็นลูกบ้านก็จะมีคีย์การ์ดแปะไม้กระดกเปิดขับรถเข้ามาได้เลยแต่ถ้าเป็นคนทั่วไปเป็น
ถูกต้อง
visitor ก็ต้องแลกบัตรที่หน้าป้อมรปภแล้วเข้ามาติดต่อนิติบุคคลซึ่งนิติบุคคลก็จะอยู่ตรงนี้แหละนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันเป็นสำนักงานขายอยู่
ครับผม ก็จะเป็นอาคารเล็กๆแบบนี้นะฮะ
ใช่ ถัดจากตรงส่วนของอาคารนี้ก็จะเป็นสวนเนื้อที่สวนประมาณไร่หนึ่ง
อืม
ซึ่งเป็น facility ส่วนกลางให้ลูกบ้าน แต่สวนเขาก็จะจัดปลูกพวกต้นหูกระจงไว้
ครับ
ปัจจุบันน่ะเพิ่งลงเองนะครับคุณผู้ชมต้องรออีกสักปี 2 ปีแหละกว่ามันจะให้ร่มเงาได้อุดมสมบูรณ์แบบไปนั่งเล่นได้
อืม ใช่ก็จะเป็นสวนสาธารณะที่ลูกบ้านมาใช้งานนะฮะ
ใช่ ส่วนถนนในหมู่บ้านเนี่ยจะมีถนนหลายขนาด
ครับ
ถนนเมนหลักเลยเนี่ยจะกว้าง 12 เมตรนะครับถนนเมนรองจะกว้างประมาณ
ครับ
10 เมตร
อืม
ส่วนถนนหน้าบ้านเนี่ยจะมี 9 เมตร แล้วก็จะมี 8 เมตรครึ่ง
อืมใช่
ซึ่ง ขนาดของถนนที่แบบ 9 เมตร 8 เมตรครึ่งเนี่ยมันเอื้อให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถแบบจอดรถกลับรถอะไรหน้าบ้านได้ค่อนข้างสะดวกหน่อย
อืม ใช่เพราะว่าเวลาเป็นทาวน์โฮมอยู่กันเป็นหมู่บ้านใหญ่ๆเนี่ยก็มักจะมีปัญหาเรื่องแบบว่า จอดรถหน้าบ้านกันอะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่ถ้าจอดหน้าบ้านแล้วมันพอออกไม่ขวางกันได้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้าถนนแคบเกินไปจอดหน้าบ้านแล้ว
ใช่
บ้านตรงข้ามเอารถเข้าออกลำบากเนี่ยจะมีปัญหา
อืม ครับ
อันนี้ก็จะเป็น facility คร่าวๆของตัวโครงการ เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูบ้านตัวอย่างบ้างครับ
ครับผม
คุณผู้ชมตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้าบ้านตัวอย่างแล้วนะครับ
ครับผมซึ่งบ้านหลังนี้จะเป็น Type Charming นะฮะคุณผู้ชมจะเป็นบ้านแฝดขนาดหน้ากว้าง 7 เมตรนะครับผมเป็นบ้านแฝด2ชั้นหน้าตาแบบนี้นะคุณผู้ชมตัวบ้านหลังนี้เนี่ยพื้นที่ดินมาตรฐานของเขาคือ 37.5 ตารางวานะครับแล้วก็พื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน 120 ตารางเมตรนะครับเขาจัดฟังก์ชันออกมาเป็น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถนะฮะ
คุณผู้ชมเวลาเราพูดถึงบ้านแฝดเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังมีความคิดถึงบ้านที่แบบสองหลังเอาผนังมาชิดกันคล้ายๆทาวน์โฮมอะ
เออใช่
แล้วก็อยู่กันเป็นคู่เป็นคู่เป็นสองหลังสองหลังแบบนี้ แต่บ้านแฝดสมัยนี้โดยเฉพาะอย่างโครงการนี้เขาทำไม่เหมือนเดิมแล้ว
อืม ครับ
ก็คือ
อืม
มันจะไม่ใช่บ้านที่เป็นผนังอยู่ติดกันแบบนี้ แต่จะแยกออกมานะครับแล้วไปเชื่อมกันข้างล่างแทน
ด้วยคานที่อยู่ใต้ดินนะฮะ
ใช่ ซึ่งทำให้การออกแบบบ้านเนี่ยมันทำให้ดูเป็นคล้ายๆ บ้านเดี่ยว อย่างที่เราเห็นก็คือบ้านมันแยกกันเลยนะครับ
มากขึ้น นะฮะ แต่ขนาดที่ดินมันยังคงเป็นบ้านแฝดอยู่คือ 37.5 ตารางวา
ใช่ ก็คือไม่ถึง 40 ตารางวานั่นเอง
อืม
ทีนี้ พอทำมาแบบนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะได้ก็คือตัวบ้าน ที่มีพื้นที่ด้านข้างบ้านแบบนี้ ซึ่งแตกต่างจากทาวน์โฮมแน่นอน
อืม คุณผู้ชมจะเห็นว่าผนังบ้านมันไม่ได้อยู่ติดกันแล้วนะฮะจะมีรั้วอยู่ตรงกลาง
ใช่ ใช่แล้วก็จะมีสวนซึ่ง
นะครับ อืม
จัดเป็นสวนแบบเล็ก ๆ ได้ แล้วก็เป็นพื้นที่พอจะเดินไปด้านข้างบ้านได้ ด้านหลังบ้านได้
ครับ
ซึ่งมันไม่ได้เป็นพื้นที่ใหญ่หรอกนะคุณผู้ชม เพราะว่า
อืม
มันยังต้องเป็นบ้านที่เป็นบ้านแฝด
อืม
ที่มีสวนเชื่อมกันอยู่ใต้ดินอยู่
ใช่
ส่วนที่เป็นสวนที่เป็นแบบพอจะจัดสวนได้จริงๆจังๆอ่ะจะอยู่ด้านข้างบ้านทางฝั่งนี้
ครับ
ซึ่งแต่ละหลังอ่ะจะมีสวนแบบนี้แค่ฝั่งเดียว ก็จะเป็นแบบนี้เราปลูกต้นไม้ใหญ่ได้ทำสวนเล็ก
ใช่
ๆ น้อยๆอะไรพวกนี้ได้
ระยะประมาณสัก2 เมตรนะฮะ
ใช่ ส่วนการจอดรถนะคุณผู้ชมก็จอดรถตามมาตรฐานปกติคือจอด
ครับ
ตรงนี้ซึ่งหน้าบ้านมันกว้างประมาณ7 เมตรดังนั้นจอดรถใหญ่ๆ2คันได้สบายๆ
ใช่แล้วพื้นตรงส่วนของลานจอดรถเขาก็จะเทคอนกรีตมาให้แล้วนะฮะแล้วก็ปรับ slope มาให้น้ำมันไหลออกไปด้านนอก
ใช่ลาดไปด้านหน้าบ้านเวลาล้างรถอะไรต่างๆก็จะได้ไม่เลอะเทอะนะครับ
ครับ
แต่การจอดรถเนี่ยมันอยู่ในร่มแค่ส่วนเดียวอีกส่วนหนึ่งมันจะอยู่ตากแดดแบบนี้
ครับ
ดังนั้นถ้าเราต้องการจอดรถในร่มตลอดคงต้องต่อเติมทำกันสาดทำอะไรกันไปนะคุณผู้ชม
ให้มันคุมรถทั้งคันนะฮะ
ใช่เวลาจะเข้าบ้านเนี่ยมีประตูทางเข้าบ้านด้านหน้าคือประตูหลักคือตรงนี้
ครับ
ซึ่งเขาก็ จะทำเป็น step ขึ้นมาแบบนี้เป็นเฉลียงให้เราขึ้นมาถอดรองเท้าใส่รองเท้าอะไรแบบนี้นะ มีเว้นพื้นที่ทางด้านนู้นไว้นิดหน่อยเราสามารถวางพวก
ตู้รองเท้า
ชั้น ตู้วางรองเท้าสำหรับใส่รองเท้าอะไรพวกนี้ได้แล้วก็พอเปิดประตูเข้าไปก็จะไปดูข้างในกันเดี๋ยวผมพาไปดูครับว่าข้างในเป็นยังไง
ครับ
คุณผู้ชมด้านในจริงๆเขาแต่งมาให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะ
ครับ
ในความเป็นจริงเราได้เป็นบ้านเปล่าเหมือนมาตรฐานทั่วไปแหละนะครับที่นี่เขาจะให้เป็นเรียกว่าพื้นเป็นกระเบื้องแกรนิโต้เรียบๆแบบนี้ถ้าเราไม่ชอบเราอยากจะเปลี่ยนเป็นไม้ปูพรมอะไรก็ตามใจเลย
ครับ เขาจะให้มาเป็นกระเบื้องแบบนี้ตลอดทั้งชั้นหนึ่งเลยนะฮะ
เต็มที่ ใช่นะครับส่วนประตูเนี่ยด้านหน้าเนี่ยจะเป็นประตูที่แบบเน้นเรื่องช่องแสงอ่ะคือบ้านเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันไม่ใช่บ้านที่แบบใหญ่โตอลังการมาก
ครับ ครับ
ดังนั้นช่องแสงมันมีความสำคัญเพราะว่ามันส่องเข้ามามันทำให้บ้านดูกว้างขึ้นดูไม่อึดอัดซึ่งประตูหน้าเนี่ยคุณผู้ชมมันจะเป็นประตูบานคู่แบบนี้เป็นประตูกระจกทั้งคู่เปิดออกมาก็เปิดออกมาได้
ใช่ ครับ เป็นกระจกบานใหญ่เลยนะฮะ
เปิดออกมาก็เปิดประตูได้กว้างๆเอาเตียงเข้าเอาอะไรเข้าจะได้ไม่ต้องแบบกังวลมาก
ใช่แถมข้างบนนี้เขาก็ยังใส่เป็นผนังช่องผนังกระจกอีกนะฮะ
คือมีช่องแสงเยอะๆมันดีแต่ว่ามันก็จะมีในแง่ของเรื่องของ privacy แล้วก็ในเรื่องของความร้อนที่นำพาเข้ามาในบ้านคุณผู้ชมต้องเลือกม่านดีๆนะครับใส่ม่านให้มันทึบๆให้มันแบบบังแสงบังอะไรได้ในวันที่เราแบบไม่อยากให้คนข้างนอกมองมาเห็นชัดๆแล้วก็กระจกเนี่ยถ้าเราติดฟิล์มได้มันก็จะช่วยลดความร้อนได้บ้างนะครับ
ใช่ หรือพวกแบบว่าถ้าเกิดบางคนอาจจะกังวลเรื่องความปลอดภัยติดฟิล์มนิรภัยไปก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้มีขายเยอะแยะ
ใช่นะครับ ฟิล์มนิรภัยคือเอาหัวโขกไปแตกใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ส่วนพื้นที่ด้านในมันก็จะเป็นพื้นที่เชื่อมกันไปหมดเลย
ครับ
คือเชื่อมกันก็จริงแต่ถ้าเราอยากจะกั้นเป็นสัดส่วนมันก็ยังพอกั้นได้อย่างเช่นจะกั้นส่วน นั่งกินข้าวกับส่วนที่เป็นส่วนของ living area มันก็ยังพอทำได้ยังมีพื้นที่พอทำได้แต่ที่เขาจัดให้ดูจัดให้ดูแบบนี้ซึ่งตรงนี้จะเป็นพื้นที่นั่งรับแขกดูทีวีนั่งเล่นอะไร
ครับเริ่มจากโซฟาดูทีวีที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้ก่อนนะฮะเราจะใส่ขนาด
จะ
ได้ตามใจเราเลยคุณผู้ชม
ใช่เพราะว่าระยะมันเหลือนะคือตรงนี้อาจจะไม่ได้มากเท่าไหร่แต่ตรงนู้นยังมีระยะดังนั้นเนี่ย
ครับ
ผมแนะนำเป็นโซฟาตัว L เพราะเราสามารถมานั่งกันได้ทั้งครอบครัวแล้วก็นอนได้ด้วย
ใช่
นะครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้ทำออกมาไอเดียค่อนข้างน่าสนใจก็คือมันมีส่วนของเสาเว้าออกมาทั้ง2เสา
ครับ
นะครับตรงนี้เขาทำเป็นชั้นวางของไว้ให้ ซึ่งมันดีนะเพราะว่าบางทีเวลาเรามานั่งเราเอาโทรศัพท์มาวางเอานู่นเอานี่มาวางมันสะดวกดีอะ
แล้วเราก็ลืมเดินไปที่อื่น
ใช่แล้วก็มีคนมาหยิบดูนะครับจริงๆตรงนี้เราสามารถทำเป็นชั้นวางของได้ไปจนถึงสุดเลยสามารถวางของวางเครื่องประดับวางอะไรพวกนี้ได้
ครับ
ข้อดีของตรงนี้ก็คือระยะดูทีวีมันเยอะมาก
ใช่
ดังนั้นเนี่ยพอระยะดูทีวีมันเยอะมากเนี่ยตรงนี้เราสามารถใส่ทีวี60 นิ้วได้
ใช่เพราะว่าระยะดูทีวีเนี่ยมันถ้าเกิดพอมันกว้างขนาดนี้ใส่ทีวีจอเล็กๆเนี่ยคุณผู้ชมมันดูแล้วมันมองไม่ค่อยเห็นนะ
ใช่แล้วพอทีวีจอใหญ่อะมันดูอลังการดีแต่คุณผู้ชมอย่าไปทำแบบเขานะที่เขาทำบิวมาเนี่ยมันวางทีวีได้มันจอเล็กไปหน่อยนะครับเราซื้อ
ใช่
sideboard มาวางก็ได้หรือจะบิวเต็มผนังแบบนี้ก็ได้แต่เหลือพื้นที่ให้วางทีวีที่มันแบบจอใหญ่ๆได้มันจะดูอลังกว่ามากนะครับคุณผู้ชม
ครับ ครับ
ส่วนพื้นที่ทางด้านนี้คุณผู้ชมเขาก็จะจัดเป็นส่วนของพื้นที่รับประทานอาหาร ซึ่งพื้นที่รับประทานอาหารของเขาเนี่ยเขาวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดแบบ6ที่นั่งมาไว้ให้ก็คือก็คงพอเหมาะกับครอบครัวขนาดนี้
6ที่นั่ง ใช่
แต่ในความเป็นจริงอ่ะเราจะใส่โต๊ะกลมนั่งกัน10 คนก็ยังได้
เพราะว่าพื้นที่ก็ยังเหลืออยู่นะฮะคุณผู้ชมแล้วพื้นที่ตรงส่วนของโต๊ะกินข้าวเนี่ยมันจะอยู่บริเวณมุมด้านหลังบ้านตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้จะมีประตูเป็นประตูกระจกสามารถเปิดออก เพื่อไปเชื่อมกับส่วนของสวนข้างบ้านได้นะครับตรงนี้เขาทำเป็น ชานพักให้เราออกมายืนหรือว่าแบบว่าให้อาหารปลาให้อาหารนกตรงนี้ได้นะครับ
ใช่ตรงนี้เราสามารถต่อเป็นเด็กแล้วก็เชื่อมกับพวกบ่อปลาอะไรก็ได้ถ้าเราอยากจะทำนะคุณผู้ชม
ครับ
ส่วนตรงนี้เขาก็จะทำเป็นช่องหน้าต่างอันนึงนะครับซึ่งตัวช่องหน้าต่างอันนี้ ก็เวลาเราเปิด ด้านนี้แล้วก็เปิดตรงส่วนที่เป็นส่วนของประตูตรงนู้นนะครับด้านข้างบ้านลมมันก็จะโฟลว์เข้าโฟลว์ออกตรงนี้ได้โอเค
ครับ
แต่ก็คือวันไหนที่อากาศร้อนก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะเพราะว่าลมที่เข้ามามันจะกลายเป็นลมร้อนซะก่อนนะครับส่วนพื้นที่ด้านนี้คุณผู้ชมเขาก็จะทำเป็นส่วนของครัวเขาไม่ได้แถมมาให้นะคุณผู้ชม
ครับ
แต่ก็อันนี้คือเขาบิ้วมาให้ดูนะครับพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของตู้เย็นนะครับซึ่งก็
ครับสามารถใส่ตู้เย็นได้ใหญ่พอสมควรเลยนะฮะ
ใช่วิธีการจัดของเขาเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าเคาน์เตอร์ทำเป็นเคาน์เตอร์ตัว L เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเหมาะสมดีอยู่แล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นช่องแสงนะครับซึ่งก็จะเป็นช่องแสงที่เปิดเชื่อมกับส่วนด้านหลังบ้าน
ครับ
จริงๆในความเป็นจริงถ้าคุณผู้ชมเป็นคนที่ชอบทำครัวมากๆแล้วก็อยากจะมีครัวไว้ในบ้านไม่อยากจะเอาไปต่อเติมด้านหลังบ้านทำเป็นครัวแบบบ้านทั่วๆไปที่เขาชอบทำกัน พื้นที่ตรงนี้มันสามารถจะกั้นเป็นครัวได้นะ ตรงนี้ทำเป็นประตูบานเลื่อนเป็นประตูกระจกบานเลื่อนแล้วก็ทำตรงนี้เป็นครัวปิดเลยนะครับ
มีห้องน้ำในตัวด้วยนะฮะ
ใช่ตรงนี้ก็สามารถที่จะเป็นครัวปิดเป็นอะไรพวกนี้ได้แต่ผมจะแนะนำนิดนึงก็คือ ส่วนตรงนี้ที่มันเป็นส่วนของช่องแสงมันควรจะเป็นส่วนเตรียมอาหาร
ครับ อืม
ดังนั้นตรงนี้มันควรจะเป็นอ่างล้างจานนะครับมีพื้นที่เตรียมอาหารล้างจานคว่ำจานได้นิดหน่อยเพราะว่าตรงนี้เขาต้องการแสงธรรมชาติส่องเข้ามานะครับ
อืม ส่วนพื้นที่ด้านหลังตรงนี้ก็ติดเป็นพวกเตาไปแล้วก็ติดที่ดูดควันตรงนี้นะครับ
ติดที่ดูดควันใหญ่ๆอลังให้เต็มที่เลยแล้วก็ทำครัวทำอะไรกันไปนะครับ
อืม ใช่
พื้นที่ที่สำคัญมากอีกอันนึงก็คือส่วนของห้องน้ำ
อืม
ห้องน้ำของที่นี่มีห้องน้ำ3ห้องซึ่งก็น่าจะเพียงพอต่อการใช้งานแหละแต่ว่าห้องน้ำห้องนี้มันเป็นห้องน้ำสำรองดังนั้นเนี่ยเขาทำออกมาดีไซน์ออกมาให้มันสามารถอาบน้ำได้นะครับก็จะมีส่วนอาบน้ำมีส่วนโถสุขภัณฑ์มีส่วนอ่างล้างหน้าอะไรค่อนข้างเป็นมาตรฐานนะครับคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยเวลาแขกไปใครมาหรือเวลาอยู่อาศัยกันหลายๆคนแล้วจำเป็นต้องเข้าห้องน้ำพร้อมๆกันตรงนี้มันก็เป็นส่วนที่อาบน้ำได้นะครับส่วนเวลาเราจะซักล้างทำความสะอาดเราก็จะมีพื้นที่ที่อยู่ด้านหลังบ้านซึ่งก็จะมีประตูบานปิดแบบนี้ไว้ให้นะครับเปิดออกไปนี่ก็จะเป็นส่วนซักล้างซึ่งค่อนข้างจะเป็นมาตรฐานทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชม
ครับ ครับ อืม มีหน้าต่างเปิดเชื่อมกันได้ด้วยนะครับ
ครับ คุณผู้ชมที่นี่เขาจัดโถงบันไดเนี่ยให้ออกมาอยู่ทางด้านข้างของบ้านนะคุณผู้ชม
ครับ
ซึ่งก็จะมีช่องแสงด้านข้างเนี่ยส่องเข้ามาที่ส่วนของโถงบันไดให้มันเพิ่มความสว่างได้ด้วยนะครับซึ่งเรื่องนี้สำคัญนะเพราะว่าบันไดมันต้องการความสว่างเวลาเราเดินขึ้นเดินลงจะได้ปลอดภัย
อืม อืม ครับ
แต่อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าบันไดของบ้านตัวอย่างเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันแคบกว่าบันไดปกติซึ่งเขาทำมาผิดนะครับในความเป็นจริงบ้านที่เป็นบ้านจริงเนี่ยมันจะได้บันไดที่มันกว้างกว่านี้เพราะว่าบันไดแบบนี้มันแคบเกินไปอยู่แล้วพอหักพื้นที่ที่เป็นส่วนของคานตรงนี้
อืม อืม
กับมือจับตรงนี้แล้วเนี่ย มันค่อนข้างจะอึดอัดเลยเวลาเดินขึ้นเดินลง
ใช่มันจะเดินสวนกันไม่ได้
คือ เดินสวนกันยังไม่เท่าไหร่บูมลองคิดถึงตอนที่เราเดินถือของดิถือของถืออะไรขึ้นมาแล้วบันไดมันแคบเกินไปเนี่ยมันไม่เหมาะกับการใช้งานแล้วมันจะอันตรายต่อการใช้งานซึ่งทางโครงการเขารู้อยู่แล้วนะครับก็คือเขาจะมีการแก้ไขให้บ้านที่คุณผู้ชมซื้อมันเป็นขนาดที่มันควรจะเป็นขนาดมาตรฐานไป
นะฮะ อืม ใช่ อ่า อืม อืม อย่าเรียกว่าแก้ไขเลยคืออันนี้มันทำมาผิดมากกว่า
ก็คงอย่างนั้นละไปเราไปดูชั้น2 ต่อ
โอเค
พอเดินขึ้นมาชั้น2เนี่ยเราจะเจอโถงส่วนตรงนี้ส่วนที่เป็น
ครับ
ส่วนหน้าห้อง
อืม
คือส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนพื้นที่ที่สำคัญเหมือนกันนะถ้ามันใหญ่พอมันสามารถทำเป็น Family Area แบบนั่งเล่นดูทีวีนู่นนี่นั่นได้
ครับ
แต่พื้นที่ตรงนี้มันก็ยังพอทำอะไรได้บ้างนะอย่างตรงนี้เขาก็วางโต๊ะ แบบตู้เก็บของอเนกประสงค์มาให้
ใช่
ตรงนี้เป็น
พื้นที่ฝั่งนี้เราอาจจะเอา armchair สักตัวหนึ่งมาวาง
ใช่สำหรับแบบนั่งเล่นอ่านหนังสือนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆยังเรียกว่าพอทำอะไรได้บ้าง
นะฮะ แต่ผมว่าสุดท้ายวางตู้เย็นน่ะดีสุด
จะได้ไม่ต้องลงไปข้างล่างใช่ไหม
ใช่
พื้นที่ข้างบนตรงนี้นะคุณผู้ชมจะแบ่งออกมาเป็น1ห้อง Master Bedroom แล้วก็ 2ห้องนอนเล็กที่ใช้ห้องน้ำร่วมกันเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูห้องนอนเล็กกันก่อน
ครับ เริ่มจากห้องนอนเล็กกันเลยนะฮะ ตัวห้องนอนเล็กเนี่ยเขาจะมีอยู่2ห้องขนาดใกล้ๆกันนะคุณผู้ชม พื้นที่เนี่ยเขาจัดมาเป็นเตียง3 ฟุตครึ่งวางชิดผนังฝั่งนี้นะครับผมซึ่งผนังฝั่งนี้เนี่ยก็จะมีหน้าต่างอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วฝั่งนี้ก็จะมีบานกระทุ้งบานเปิดอีกนิดหน่อยสำหรับให้เวลาเปิดหน้าต่าง2บานเนี่ยให้มันมีลมโฟลว์ภายในห้องนี้ได้นะครับส่วนพื้นที่ข้างเตียงตรงนี้เนี่ยอันนี้คือผนังฝั่งนี้มันเหลืออยู่เลยนะฮะเราสามารถแบบบิ้วตู้เก็บของทำโต๊ะทำงานอะไรแบบนี้ได้ตามใจชอบเราเลยนะครับให้แบบอย่างอันนี้เขาทำเป็นโต๊ะทำการบ้านสำหรับเด็กๆนะครับส่วนพื้นที่ปลายเตียงเนี่ย เขาไม่ได้วางทีวีเอาไว้นะครับแต่เขาใส่เป็นตู้เสื้อผ้านะครับซึ่งมันก็โอเคแหละเพราะว่าเราก็คงไม่อยากให้เด็กมันนั่งดูทีวีอยู่ในห้องทั้งวันใช่ไหมแต่ถ้าเกิดอยากจะติดทีวีจริงๆพื้นที่ผนังฝั่งนี้ก็ติดได้นะครับแล้วไอ้ตัวตู้เสื้อผ้าเนี่ยก็ย้ายไปไว้ข้างเตียงซะนะครับผม
คุณผู้ชมตรงนี้ก็จัดมาเป็นห้องอีกห้องหนึ่งซึ่งเราสามารถทำเป็นห้องนอนได้เพราะขนาดมันใกล้เคียงกับห้องที่บูมพาไปดูเมื่อกี้แต่วิธีการของจัดของเขาเนี่ยเขาจัดออกมาเป็นห้องทำงานหรือห้องอเนกประสงค์เพราะว่า
ครับ
ในความเป็นจริงเราอาจจะอยู่กัน3คนพ่อแม่ลูกเท่านั้นเองนั้นไม่จำเป็นต้องมีห้องนอนเยอะก็ได้ห้องนี้มันพอที่จะจัดเป็นส่วนของห้องทำงานได้เขาก็วางโต๊ะทำงานไว้แบบนี้มีช่องแสงอยู่ทางด้านนี้นะครับตรงนี้วางเป็นที่นั่งเล่นด้านนี้ก็แทนที่จะทำเป็นตู้เสื้อผ้าก็ทำเป็นตู้เอกสารตู้เก็บหนังสือตู้อะไรพวกนี้จริงๆมันเป็นไอเดียที่ดีนะถ้าเรามีลูก2คน3คนหรืออยู่กัน 3-4 คนอยู่กันไม่เยอะเนี่ยตรงนี้ทำเป็นห้องอเนกประสงค์ยังได้เลยที่ทุกคนเนี่ยในบ้านก็มาใช้งานร่วมกันทำเป็นไลบรารีทำเป็นอะไรก็ได้อันนี้แล้วแต่เราเพราะบ้านเราอยู่แล้วนะคุณผู้ชม ห้องทั้งสองห้องเนี่ยจะใช้ห้องน้ำร่วมกันซึ่งอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชม
ครับ
ตัวห้องน้ำเนี่ยเขาก็ออกแบบมาค่อนข้างมาตรฐานแหละพื้นก็จะลดระดับลงจากพื้นส่วนที่เป็นส่วนโถงด้านนอกพอสมควรนะครับล้างทำความสะอาดง่ายเขาวางอ่างล้างหน้าไว้ตรงนี้นะครับมีพื้นที่วางของเยอะพอสมควรนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโถสุขภัณฑ์ของคอตโต้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ยืนอาบน้ำนะครับคุณผู้ชมก็จะมีหน้าต่างบานเล็กมาให้บานหนึ่งซึ่งเป็นบานฟิกนะครับก็จะเป็นช่องแบบนี้ถ้าเกิดว่าเรากังวลเรื่องแมลงเรื่องอะไรพวกนี้เราก็ต้องติดมุ้งลวดเพิ่มซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนก็ติดมุ้งลวดเพิ่มอยู่แล้วแหละแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้ดีเราเปลี่ยนเป็นบานกระทุ้งเลยก็ได้นะครับคุณผู้ชม หลายๆคนอาจจะกังวลใจเวลามาดูบ้านตัวอย่างแบบนี้รู้สึกว่าพื้นที่ยืนอาบน้ำมันเล็กนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคนมาอาบน้ำเป็นเด็กตัวเล็กๆไม่ได้ใหญ่มากพื้นที่มันก็เพียงพอแหละแต่ถ้าเราจะเผื่อไว้สำหรับคนที่ตัวใหญ่หรือผู้ใหญ่มาอาบเนี่ยมันควรจะต้องขยายขนาดให้มันกว้างกว่านี้ซึ่งสามารถทำได้ไม่ยากนะครับก็แค่ เอาไอ้นี่ออกนะครับเอาตัวอ่างล้างหน้าไปอยู่ชิดผนังด้านหนึ่งด้านใดหรืออยู่ตัดไอ้ตรงส่วนนี้ออกไปส่วนหนึ่งให้มันอยู่ขยับเข้ามาด้านติดมุมตรงนี้เราก็จะได้พื้นที่อีกสักกระเบื้องแผ่นหนึ่งนะครับสามารถขยายขนาดของพื้นที่ยืนอาบน้ำให้มันใหญ่ได้แค่นี้ก็จะได้พื้นที่ยืนอาบน้ำแบบมาตรฐานแล้วครับคุณผู้ชม
ส่วนห้องนอนใหญ่นะครับคุณผู้ชมมันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของบ้านนะครับห้องนอนห้องใหญ่เนี่ยจริงๆแล้วเขาจะให้มาเป็นห้องแบบแนวกว้างแบบนี้เลยนะฮะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขาใส่ผนังเบาออกมาเอาไว้ให้เพื่อที่จะกั้นส่วนของ walk-in closet เนี่ยแยกออกไปจากส่วนของห้องนอนนะครับ ส่วนของห้องนอนเนี่ยเขาจะวางเตียงขนาด 5 ฟุตมาให้ดูนะครับซึ่งความจริงเราจะขยายขนาดเป็น 6 ฟุตก็ยังได้นะครับเพราะว่าพื้นที่ข้างๆเนี่ยยังเหลืออีกเต็มเลยนะครับผมปลายเตียงเนี่ยจัดเป็น sideboard แล้วก็มีชั้นวางของอะไรแบบนี้ได้จะวางทีวีตรงนี้ก็วางได้นะครับส่วนพื้นที่ข้างๆเตียงตรงนี้เนี่ยยังเหลือพื้นที่ให้สามารถอันนี้เขาวาง โต๊ะเล็กๆเอาไว้ให้ดูแต่ความจริงเนี่ย
ไว้ทำอะไรก็ไม่รู้
<laughs> อันนี้เอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ความจริงว่าถ้าเกิดเราบิ้วเป็นเคาน์เตอร์ใหญ่ๆเลยนะฮะใส่เก้าอี้เป็นพื้นที่นั่งทำงานตรงข้างๆนี้ทำพื้นที่ผนังตรงนี้ให้เป็นชั้นเก็บของก็จะได้พื้นที่ที่สมบูรณ์มากขึ้นนะครับผม
ใช่เพราะว่าเวลาเรากลับมาบ้านแล้วเวลาแบบแฟนเรานอนดูทีวีสบายๆดูละครแล้วเราไม่มีอะไรทำเราก็ลุกขึ้นมานั่งทำงานตรงนี้ได้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะเหมาะสม
ใช่ ครับ
ส่วนตรงนี้หลังจากที่เขากั้นผนังเบาไว้แล้วเนี่ยมันก็เลยเกิดพื้นที่ space ตรงนี้ซึ่งเขาทำมาเป็นส่วนของ walk in closet ตรงนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าตรงนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้าคุณผู้ชมมีส่วนระเบียงเล็กๆอยู่ทางด้านนี้ด้วยส่วนห้องน้ำของเขาเนี่ยจะมีอยู่ในห้อง master bedroom เลยก็จัดออกมาเป็นฟังก์ชันที่เป็นส่วนของอ่างล้างหน้าโถสุขภัณฑ์แบบอยู่ทางด้านฝั่งเดียวกันตรงนี้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ shower box ซึ่งเขาทำมาให้โอเคแล้วพื้นที่อะไรต่างๆก็เรียกว่าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ในตัวของมันเองแล้วคุณผู้ชมไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วครับ คุณผู้ชมเมื่อกี้เราดูบ้านตัวอย่างซึ่งเขาแต่งให้เราดูซะสวยเลยเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาดูบ้านมาตรฐาน
ครับ
ที่เขาขายแบบบ้านเปล่ากันบ้างว่าได้เป็นยังไง
อ่ะ
เริ่มแต่ตรงประตูชุดนี้ก่อนชุดนี้ก็จะเป็นประตูบานใหญ่ที่ผมให้คุณผู้ชมดูในบ้านตัวอย่างไปแล้ว
หน้าตาเหมือนกันนะฮะ
ใช่แต่พอเอาม่านออกเราจะเห็นว่ามันมีช่องที่เป็นกระจกเข้ามุมเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับส่วน
ครับ ตัวกรอบก็จะเป็นอลูมิเนียมนะฮะ
ของประตูตรงนี้เขาทำเป็น step อีก step หนึ่งนะฮะเวลาเราทำความสะอาดหรืออะไรต่างๆจะได้ง่ายหน่อยนะครับคุณผู้ชม
ครับ
พอเดินเข้ามาก็จะเห็นว่าตัวพื้นเนี่ยก็จะเป็นพื้นกระเบื้องแกรนิโต้ทั้งหลัง ในส่วนนี้เป็นส่วนของชั้นล่างนะคุณผู้ชมแล้วก็พื้นที่ทางด้านนี้เนี่ย เขาใส่ปลั๊กกับใส่เต้ารับทีวีสัญญาณทีวีมาให้เรียบร้อย
ครับ
เพื่อที่จะให้ตรงนี้บิวเป็นส่วนที่วางทีวีนั่นเอง
แต่ว่ามันก็จะลึกเข้ามาในผนังแบบนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในบ้านตัวอย่าง
ใช่นะครับมันบิวตู้เต็มๆไปเก็บของได้เยอะด้วยครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราแบบวางโซฟานั่งเล่นเขาติดปลั๊กมาให้2ปลั๊กหัวท้ายเอาไว้สำหรับวางพวกโคมไฟอะไรต่างๆประดับตรงนี้ได้นะครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เราวางโต๊ะรับประทานอาหารซึ่งเราจะวางโต๊ะรับประทานอาหารยังไงก็ได้นะครับพื้นที่มันค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะมีประตูชุดหนึ่งสำหรับเปิดออกไปส่วนข้างบ้านนะครับก็จะได้เป็นประตูลักษณะคล้ายๆกับประตูส่วนของประตูหน้าบ้านนะครับเขาลด step มาให้ตรงนี้ทำเป็น deck ได้นะต่อไปในอนาคตถ้าเกิดว่าเราทำเป็นบ่อปลาข้างบ้านทำเป็น deck สำหรับเป็นพื้นที่ให้อาหารปลานู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้ก็ทำได้ครับคุณผู้ชม
ส่วนพื้นที่ส่วนครัวนะฮะคุณผู้ชมจะอยู่ทางฝั่งนี้นะครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันเป็นพื้นที่โล่งๆตรงนี้ซึ่งเราสามารถกั้นผนังตรงส่วนนี้ได้นะครับเราก็จะได้เป็นครัวปิดซึ่งอยู่ในบ้านเลยนะฮะเพราะว่าตรงนี้มีหน้าต่างสำหรับระบายอากาศให้อยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องออกไปต่อเติมครัวนอกบ้านนะครับ ส่วนพื้นที่ภายในครัวเนี่ยเราสามารถบิวเคาน์เตอร์ตัว L แบบนี้ได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาเตรียมท่ออะไรไว้ให้เรียบร้อยมีปลั๊กแล้วนะฮะเราสมมุติว่าเราอยากจะติด อ่างล้างจานตรงนี้ก็ทำได้ไม่ยากก็ลากท่อมาต่อตรงนี้เราก็สามารถระบายอากาศตรงนี้ได้นะครับแล้วพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นประตูสำหรับเปิดออกไปหลังบ้านยังส่วนลานซักล้างนะฮะ ส่วนห้องน้ำที่อยู่ติดกับครัวเนี่ยก็เรียกว่าหน้าตาก็เหมือนกับที่อยู่ในบ้านตัวอย่างหลังแรกที่เราพาไปดูเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2กันดีกว่าครับ
คุณผู้ชมพื้นที่ชั้น2จะแตกต่างจากพื้นที่ชั้นล่างนะก็คือ
ครับ
ส่วนของพื้นเนี่ยตรงนี้จะเป็นส่วนของไม้ลามิเนตละนะครับพอเดินขึ้นมาก็เจอส่วนของโถงที่เราเหมือนกับที่เราพาคุณผู้ชมไปดูในบ้านตัวอย่างตรงนี้ก็จะแบ่งออกมาเป็นห้องเปล่าซึ่งเป็นห้องนอน2ห้องนะครับแล้วก็จะมีห้องน้ำซึ่งก็จะเหมือนกับห้องน้ำของห้องตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ
ครับ ลักษณะคล้ายๆกันนะฮะ
ใช่ส่วนที่จะแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญก็คือส่วนของห้อง Master Bedroom ซึ่งห้อง Master Bedroom เนี่ยห้องที่เขาได้ให้มาเนี่ยมันจะเป็นห้องโล่งๆแบบนี้
ใช่
คุณผู้ชมสามารถตกแต่งได้ตามจินตนาการที่เราอยากจะทำเลยทำอะไรก็ได้
เพราะลักษณะมันก็จะได้เป็นห้องหน้ากว้างด้วยนะครับผม
ใช่ครับแต่ส่วนที่อยากให้คุณผู้ชมดูคือพื้นที่ตรงนี้มันมีส่วนของระเบียงนะครับแล้วก็ถ้าเราออกแบบดีๆตัวระเบียงตรงนี้มันสามารถจัดสวนเล็กๆปลูกต้นไม้อะไรพวกนี้ได้
ครับ
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราสามารถกั้นเป็นผนังเบาเพื่อที่จะได้เป็นส่วนของ walk-in closet ตรงส่วนของตรงด้านนี้ได้นะครับแล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวซึ่งก็เหมือนกับห้องน้ำที่เราพาคุณผู้ชมไปดูในบ้านตัวอย่างเป๊ะเลยนะครับคุณผู้ชม
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นบ้านตัวอย่างที่เราพาคุณผู้ชมมาดูเดี๋ยวเราไปสรุปกันข้างนอกครับ
ไป โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราดูบ้านตัวอย่างไปแล้วนะครับผมพี่โอครับโครงการนี้เหมาะสมกับใครพี่
ก็ต้องบอกคุณผู้ชมในเรื่องของทำเลก่อนนะคือทำเลแถวปากน้ำสมุทรปราการเนี่ยดังนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเหมาะกับคนที่เป็นคนพื้นที่
อืม อืม
อยู่อาศัยทำงานคุ้นชินกับแถวนี้อยู่แล้ว
อืม
คงไม่เหมาะกับคนที่อยู่แถวรังสิตหรืออะไรจะมาซื้อแถวนี้นะครับคุณผู้ชม
แน่นอนนะครับ
รูปแบบของโครงการเขาเนี่ยเขาพยายามทำบ้านมาเป็นบ้านที่ขนาดพื้นที่ใช้สอยไม่ได้เยอะมากเหมาะกับครอบครัวขนาดไม่ใหญ่
ครับ อืม
ครอบครัวเพิ่งเริ่มต้นอะไรพวกนี้
ครับ
เพื่อที่จะให้ราคาของบ้านเนี่ยมันหยิบจับเป็นเจ้าของง่าย
อืม
มีบัตเจตอยู่ในระดับประมาณแบบ 2-3 ล้านก็ซื้อโครงการนี้ได้แล้วนะครับ
อืม
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวโครงการเนี่ยมันเข้าซอยลึกมาพอสมควร
ครับ
ดังนั้นเนี่ย ถ้าจะสะดวกจริงๆอ่ะคนที่มาซื้อที่นี่ควรจะต้องมีรถของตัวเอง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือพวกรถยนต์อะไรพวกนี้ก็ได้ถึงจะเหมาะกับการอยู่อาศัยในโครงการลักษณะแบบนี้
ครับ ครับผมคุณผู้ชมครับและนั่นก็คือโครงการนครทองโคโลนีจากนครทอง House and Real Estate นะครับผมสำหรับรีวิวเจาะลึกของโครงการนี้ก็อ่านได้ในเว็บไซต์ thinkofliving.com เช่นเคยนะครับ
แล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดชมรายการหรืออยากชมรายการย้อนหลังนะครับสามารถเข้าไปได้ที่ youtube.com/thinkofliving ครับ
ครับผมและกลับมาพบกับรายการคิด.เรื่อง.อยู่ได้ทุกวันศุกร์นะครับเวลา 11 โมงทางช่อง Money Channel ครับสำหรับวันนี้พวกเรา2คนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุกวันนี้ถ้าคุณจะซื้อบ้านสักหลัง คุณเริ่มจากอะไร ถามคนรู้จัก เชื่อได้มากน้อยแค่ไหน หรือจะเข้าไปชมโครงการด้วยตัวเอง ต้องไปกี่ที่ล่ะ ถึงจะแน่ใจ ถ้าไม่รู้จะเริ่มจากที่ไหน ลองเข้าไปที่ thinkofliving.com ดูสิครับ ที่นี่เรามีบทวิเคราะห์จากทีมงาน ความคิดเห็นจากคนทางบ้าน และเพื่อนๆ คอยให้คำปรึกษา ที่จะช่วยคุณเลือกบ้านให้เหมาะสมกับตัวคุณ thinkofliving.com แบ่งปันความรู้เรื่องบ้านและคอนโด